สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาแปลภาษาคุกนะฮะให้ฟังนะครับ คำว่าเอาเริ่มก่อนเบ้าเนี่ยเบ้าหมายความว่า เวลาเราพูดอะไรไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำมึนไม่ได้ยิน แต่จริงๆได้ยินหมดเรียบร้อยแต่ทำเป็นแบบนิ่งหน้านิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเลยเรียกกันในคุกว่าเบ้านะฮะ คำว่าซีเลงเนี่ยหมายความว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำหน้าเหมือนไม่พอใจ ด้วย สีหน้าค่าตากิริยาท่าทางอะไรอย่างเงี้ยฮะ เหมือนกับไม่ค่อยพอใจเนี่ยเราจะเรียกว่าซีเลงประมาณนั้นมึงไม่พอใจหรออะไรเงี้ยมึงซีเลงหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ และคำว่าสลิงแตกเนี่ยคือโมโหนะฮะโมโหมากจนเก็บอารมณ์ไม่อยู่นะฮะจนโวยวายเกเรหรือทำสิ่งที่ไม่ดีได้เขาเรียกว่า เหมือนกับอารมณ์หลุดนะฮะเรียกว่าสลิงแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็คำว่าซูลิงเนี่ยหมายความว่า ถ้าโดนไปเนี่ยคือหนักเลยนะหนักแบบยับเยินเลยแบบไม่ว่าจะโดนต่อยโดนตีหรือว่าโดนด่าโดนอะไรแบบไม่ให้เหลือชิ้นดีเนี่ยเขาเรียกว่าโดนแบบหนักมากๆเรียกว่าซูลิงนะครับ เสร็จแล้วก็มันจะมีพวก อีกคำหนึ่งที่แบบเยอะๆเลยที่แบบซาเวียซาเวียหมายความว่าเราเกเรโดยไม่สนใครไม่กลัวใครเว้ยกูแน่กูเจ๋งเนี่ยส่วนใหญ่คนพวกนี้ส่วนใหญ่จะโดนซอตอนะฮะซอตอคือ รู้ๆกันอยู่นะซอตอส่งติงอะไรประมาณนี้นะฮะจะโดนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีอยู่อีกคำหนึ่งนะ ที่เขาใช้กันแบบเยอะมากนะในคุกภาคกลางนะในสมัยอดีตอดีตนะครับ ก็จะเป็นแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรวะซุยขี้ขิงเนี่ยคำเนี้ยในบรรดาทุกคำของภาษาคุกหรือภาษาซิกเนี่ยคำว่าซุยขี้ขิงเนี่ยใช้เยอะที่สุดคืออะไรว่าอย่าขี้โม้ เอาดีๆ อย่ามานั่งซุยขี้ขิง อย่ามานั่งขี้โม้ประมาณนี้ครับ